โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆอ่ะ
แสดงว่าอิทธิพลของสื่อ
นะ
ในปัจจุบันมีผล
สื่อ ต้องสื่ออย่างเดียวละ ไอ้สื่อยังไม่เท่าไหร่ครับก็พ่อแม่อยู่ที่บ้านไม่ยอมพูดกับลูก เอาลูกไปเข้าอนุบาลนะ แล้วเรื่องโรงเรียนของเด็กนี่ก็แปลก อย่างเด็กแถวบ้านผมที่อยู่อำเภอเมืองที่ลำพูนเนี่ยนะ ก็จะต้องไปเรียนที่เชียงใหม่ แล้วเด็กอำเภอรอบนอกของลำพูนก็จะเข้ามาเรียนในเมือง <laughs> แล้วก็โรงเรียนเดี๋ยวนี้ร้างกันเยอะเลยตามบ้านนอกนะ โรงเรียนใหญ่ๆมากมัน ต้องปิดตัวเอง
แสดงว่าอาจารย์กลัวว่านอกจากมันจะ สูญหายเพราะกลัวคนจะลืมแล้วก็คือกลัวว่าแบบเดี๋ยวมันจะลืมรากเหง้าตัวเองอาจารย์
นะ ผมคิดว่ามัน ตอนนี้ผมเขียนได้36เล่มเนี่ยถ้ามีปัญญาพิมพ์ได้ทั้งหมดนะ มันจะเป็น เหมือนศิลาจารึกอะเป็นขุม <laughs> ที่สต็อกคำเมืองอยู่ในนี้นะเอาแค่ฟุตโนตอะ ถ้าประมาณว่าเล่มละ500กว่าคำ36เล่มเนี่ยผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 20,000 คำ อยู่ในนี้ ต่ำกว่า 20,000 คำอยู่ในนี้
เหมือนอาจารย์ก็อยากรู้แบบ
แต่ว่าผมก็ยังไม่มีปัญญาทำละเอียด ผมคิดว่าต้องมีใครลงมา มีส่วนร่วมด้วย นะอาจจะทำให้เกิดด็อกเตอร์ทางภาษาศาสตร์อีกหลายหลายร้อยคนก็ได้ โดยเฉพาะฟุตโนต